กินรสอะไรได้เนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว นี่รีวิว
เห็นไหมหนูพูดไม่ได้
หม้อไฟ หม้อไฟ
นี่อัดแล้วเหรอ
อ่ะใช่แล้ว อันนี้เรามี อันนี้เรามีเป็นมาม่าหม้อไฟเกาหลี อันนี้ก็คือกัจจังนะคะ กับ กับหม้อไฟนะคะ หม้อไฟอันไหนวะ อ๋อ หม้อไฟไม่ได้เอามา อ๋อ นี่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 หม้อไฟนะคะ มีสองอัน
หม้อไฟ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ ให้ตุ๊กตาเลือกอันหนึ่งตุ๊กตาเอาอันไหน
เอาชาบูน้ำดำจ้า
เอานี้ถ้าเอาอันนี้ละกัน นี่ เฮ้ย มันมีหมาล่า เราเลือกหมาล่าดีกว่า นี่หมาล่าหมาล่าหมาล่า นี่อ้าวอันนี้ไม่ใช่หมาล่านี่หว่าหมาล่าอยู่ไหนจ๊ะหมาล่าอยู่นี่ อันนี้หมาล่า อ่า เขาบอกว่าให้แกะ นี่ให้แกะ
เขาเคลมว่าไม่ใช้น้ำร้อน
ใช่ไม่ใช่น้ำร้อน เราใช้น้ำธรรมดา อ่า มา เรามาแกะกัน
แกะเลยเหรอ
ใช่ นี่ตึ๊ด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 นี่ เป็นแบบนี้ นี่ แกะออกมานี่ อันนี้ก็จะเป็นผงมาม่า อันนี้เป็นช้อนและส้อม <laughs> บอกทำไม อันนี้มาม่า นี่ เปิดเข้าไป อันนี้เป็นซอง เมื่อที่เวลาเราใส่น้ำเข้าไปแล้ว มันจะเดือด นี่ แกะซองเข้าไปเลย ใส่เข้าไป นี่ ปึ๊บ
อ๋อแล้วก็วางข้างบนนี
ใช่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 
้
อ่ะ ก็คือ เราใส่ของไปให้ครบก่อนก็ได้ ของเราจะคล้ายๆกัน
มันต้องแกะไหมเนี่ย
แกะแกะ สะดวกสบาย นี่
มันเหมาะกับเด็กหอเนาะ
ใช่ นี่ ใส่ผงเข้าไปเลย แหม ถ้ามี ไอ้สักหน่อยนะไข่ มีผัก เขาบอกว่าถ้ามีไข่มีผักใส่ไปได้เลย มันสุก
แข็งจุง
นี่ อ่ะ อันนี้ใช่ไหม เราก็เทน้ำใส่เข้าไปเลย นี่
แกะไงวะเนี่ย
เทน้ำใส่ไปแค่ให้ท่วม ให้ท่วมซองอันนี้ นี่ แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป แล้วก็เอาน้ำเทใส่เข้าไป
แกะไม่ออกจ้า
แกะไม่ออก เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเขาใส่ของเขาแป๊บนึง
โอ้โอ้โอ้้ย
โอ ยมันร้อน มันร้อน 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 ไฟฟ้า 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 ไฟฟ้า
ร้อนจริงเลยจริง
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า
โอ้ my god
ของตุ๊กตาใส่น้ำยัง
ยัง
มันร้อนจริงอะไรจริง
อ่ะลองนะจ๊ะ
อืม ไม่ต้องปิดสนิทเพราะว่าเดี๋ยว แกะยาก
อ๋อ
อ่ามา
เราจะเริ่มพิธีกรรมกันนะคะ
นี่ ใส่ไปแค่ให้ท่วม ให้ท่วมซองนะ ชืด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 อ่า ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ใส่น้ำ
ปึ๊บ
สองห่อ สองห่อขวดกว่าๆ
วาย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 
โอ้ ย ปิดฟ้า เขาบอกว่าคอยแป๊บหนึ่ง แล้วสังเกตว่า ควันมันจะออกเนี่ย ออกมาตรงรูเนี่ย นี่
ร้อนจริงค่ะ
ร้อนจริง ร้อนจริง และเราก็ร้อนจริงด้วย
โอ้โหอากาศประเทศไทย กลิ่นหอมแล้ว
ใช่ อันนี้เขามีเนื้อให้ด้วยนะ อันนี้เย็นตาโฟอ่ะ อืมใช่
อืม
นี่ฉันน่ารัก ฉันน่ารัก แล้วเพิ่งเปิดสิ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น นี่ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ติดต่อผ่านเรามาได้เนาะ ทัก ทักเฟซเรามาได้เลยจ้า ตอนนี้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอายะ
<laughs> เท่าไหร่คะเท่าไหร่
อันเนี้ยกระปุกละ สามสิบห้าบาท
สามกระปุก
สามกระปุกก็ร้อยห้าบาทไง
<laughs> อ้าวนึกว่าสามกระปุกร้อย
<laughs> สามกระปุกร้อยหรอ เอ ต้องลองดูก่อนเนาะว่า โอเคไหม ก็ได้อยู่นะ สามกระปุกร้อยเนาะ อืม
มีเสียงเหมือนน้ำ
อันนี้กลิ่นมาล่า
เสียงแบบน้ำเดือด
เออ
กลับได้ไหมพลิกได้ไหม
ไปฟังเสียง อ๋อ ร้อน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  เติมน้ำหน่อยไหม โอ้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  ควันเริ่มออกแล้ว จริงๆมันก็ไม่ใช่ของใหม่เนาะ แต่ว่าแถวๆเนี้ย
ยังไม่มี
ยังไม่มี มันก็เลยใหม่นิดนึง
<laughs>
ปกติเรา เรา เราจะไปตามสวนไปหาผลไม้ <laughs> แต่วันนี้ ชวน ชวนมากินมาม่าหม้อไฟเอ่ย
ต้องใส่น้ำอีกไหมเนี่ย
นี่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 ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำ
ลองดูสิ ใส่สักหน่อยก็ได้ ถ้า ถ้า ถ้าใส่ผักแล้วก็ใส่เนื้อใส่หมูใส่ไข่เข้าไป โอ้โห นี่นี่ อันนี้ควันออกแล้ว
โอ
เห็นไห้ม เห็นไหม เห็นควันไหม โอ้ ร้อนร้อนร้อน อ้าย
ว้า
กลับหน่อย กลับหน่อย เอ้ย
มาจ้า
เอ้ย
กลิ่นหอมมาก
ก็ถ้าเพื่อนๆทำอ่ะ ตรงตรงเนี้ยเออทำไมป้ายของเราไม่มีวะ
<laughs> หลุด
<laughs> ป้ายเราหลุดไปไหนอ่ะ เนี่ยตรงข้างกล่องเพื่อนๆตรงข้างกล่องตรงเนี้ย มันจะมีบอกวิธีการว่าทำยังไง นะคะ ทุกกล่องมีบอกหมดเลย เอ้ยน้ำลายไหล
หอมมาก
น้ำลายไหลน้ำลายไหล นี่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  คือฟันออกแล้ว อ่า อันนี้ รสหม่าล่า อันนี้ต้มยำกุ้ง นี่ อันนี้ต้มยำกุ้ง
กระจังอะไร
กัจจังต้มยำกุ้ง กัจจังหม้อไฟเกาหลี อันนี้เป็น เป็นเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟทะเลเดือดนี่ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็น อันนี้เป็นรสหมูสับนี่รสหมูสับ อันนี้ อันนี้อะอย่างวะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็น
เผ็ดซี่สะใจ
เผ็ดซีสะใจ นี่ นี่นะคะ เพื่อนๆสนใจก็ทักกันมาได้นะเจ็ดรสชาตินี้จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่ตอนเนี้ย เราเอามา เจ็ดรสชาติก่อนนะคะ อืม นี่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 ควันมาแล้วควันมาแล้วโอ้
ไม่ไม่ค่อยขึ้นเลย
อันนี้ขึ้นเยอะอ่ะอันนี้
กำลังมาใช่
อันนี้เทก่อน
อืม เริ่มละ
อืม อืมกลิ่นมาล่า
ว้าว
เออ แล้วเราจะกินได้ไหมเนี่ย มันเผ็ด เผ็ด เผ็ดหรือเปล่า หมาล่ายังไม่เคย เมื่อวานลองชิมอันนี้ อย่างนี้เลยอร่อย
อันไหนไม่จะกินอันไหนไป
นี่เมื่อวานกินอันนี้
อ๋อ
ใช่ นี่ เอ้ย
นี่ ลองไหมลอง
อันเนี้ย พอกินเสร็จแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ อันตัวเนี้ย ไอตัวถ่านตัวเนี้ย สีดำกับสีขาวอันเนี้ย เอาไปปลูกต้นไม้ ส่วนอันนี้เหรอ อันนี้ยังนึกไม่ออก ก็มันมันแบนจะไปปลูกต้นไม้ก็ เออ
อืม
อ๋อ ปลูกถั่วงอกไง
อ๋อ
ปลูกถั่วงอก
ร้อนมากเลยแม่
ปลูกถั่วงอก โอ้ย ติดติดติด ทิชชู่ <laughs> อืม มากินให้เพื่อนๆดู ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะน้ำลายสอหรือเปล่า อยาก อยากจะยกให้เพื่อนๆดูข้างล่างอ่ะ แต่ว่ามันร้อนมากอ่ะ
ทิชชู่ไง จับไหม เอาเขี่ยขึ้นมาก่อน
มันได้ข้างเดียวอ่ะ ระวังนะตุ๊กตาระวังนะ
ร้อน
อ๋อ คืออันเนี้ยข้างล่างอ่ะก็คือ ที่เราเทไปอ่ะน้ำมันเหมือนไอ้ไอ้ซองขาวๆเนี่ย มันมันก็จะค่อยดูดดูดน้ำไปเรื่อยๆพอพอน้ำหมดแล้วอ่ะมันก็จะเลิกร้อน
โอ้
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราใส่น้ำมากใส่น้ำน้อยอ่ะถ้าใส่น้ำเยอะมันก็เดือดนาน
โอ
อื้ ม อืมกลิ่นหม่าล่ามากเลยอ่ะ ไอ
ดูนะคะ
อันนั้นตุ๊กตาใส่เครื่องปรุงไปหมดแล้วเหรอ
โอ้ยดูเส้นอืม
อื ม
ใส่หมดแล้ว
นี่ อุ้ย
ชิมกันนะจ๊ะ
อ้าย แซ่บ
น้ำดำจริงๆกลิ่นออกแบบเห็ดหอมอะ
อันนั้นรสอะไรนะ
ชาบูน้ำดำอร่อย
ชาบูน้ำดำ อันนี้ มาล่ามาล่า
ชิมให้ดูนะจ๊ะ
ไอ้าย แซ่บ
โอ้ยร้อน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  ดูซิเส้นเป็นยังไง
เฮ้ย มันก็คือมันก็คือมาม่านี่แหละแต่ว่าอันนี้เขามีถ้วยให้แล้วเราไม่ต้องต้มน้ำร้อน
อืม ใช่
แค่มีกล่องนี้กับน้ำขวดหนึ่งซึ่งน้ำไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเย็นเป็นน้ำธรรมดาก็ได้ อืม อร่อยอ่ะ
อร่อย
ไหนลองชิมสิ
อ๋อออก ออกเห็ดหอมปะ
เออเนาะเพราะเห็ดหอมมันก็ต้องออกจืดๆใช่ไหม
ใช่
สนใจไหมปื๊ด <laughs> อืม <laughs> ร้อนมาก
ร้อนจริง
ร้อนจริงอะไรจริง ลมโชยโชย
อ๋อ
เราอ่ะไม่เราตอนช่วงเนี้ยเรากินเผ็ดมากไม่ค่อยได้เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเผ็ดแต่ถ้าเกิดว่า คนที่ชอบกินเผ็ดอ่ะ จะโอเค มันยังไม่เลิกร้อนเลยอ่ะ
ยังเดือดอยู่เลยจ้า
อืม
ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ อ๋อ ร้อน
อือหือ
ขอกินหน่อยดีกว่า อือหือ โคตรแซ่บอันเนี้ย
เนาะถ้าคนชอบเผ็ดอะเนาะ
ใช่แซ่บมาก
วันนี้ถ้าครูจีนมากินได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้
แต่ครูจีนเขาไม่ชอบกินเผ็ดนะ แต่ไอหม่าล่านี่มันมันมาจากประเทศจีนเนาะ แต่ประเทศจีน
หอมหม่าล่าแต่ว่าแซ่บแบบไทยเลย
อืม แซ่บติดลิ้นเนี่ย อ
ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
ื ม ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้ อยากกินโชว์เพื่อนให้หมดเลยอะแต่ไม่ไหวเผ็ด เดี๋ยวค่อยๆกินไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้นะคะ เราครูก้อยกับครูตุ๊กตาต้องขอตัวลาไปก่อนไปนั่งกินมาม่าต่อ สำหรับวันนี้ฝาก กระจัง หม้อไฟเกาหลีไปด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย